สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็จะพามาดูแปลงผัก อีกรอบนะฮะ นี่ฮะ ก่อนหน้านี้กวางตุ้งอะยังไม่ได้โตขนาดนี้นะพี่ๆ เนี่ยฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผักบุ้งก็ ก็ยังไม่โตเท่านี้นะพี่ๆอ่ะพี่ๆลองสังเกตดูในคลิปนะฮะ นี่ฮะ วันนี้อากาศเย็นมากครับพี่ๆ แถวแถวบ้านผมเนี่ยอำเภอขุนหาญเนี่ย แถวแถวตำบลบักดองเนี่ย สิบหกองศานะฮะพี่ๆนะฮะ สองคนตายายฮะอันนี้พ่อแม่ผมนะนะฮะ สองคนนั่งพิงไฟอยู่ฮะ ที่ไหนหนาวบ้างฮะพี่ๆแต่แถวบ้านผมมาหนาวแล้วนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่ๆ ตอนนี้แสงตะวันก็กำลังขึ้นนะฮะเป็นรำไรรำไรแสง เนี่ยบรรยากาศช่วงเช้าๆเนี่ยฮะ ส่วนพลู ที่แม่เอาไว้กินหมากก็เนี่ยฮะกำลังใส่ปุ๋ยปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวนะฮะกำลังใส่นะฮะ ก็เริ่มเขียวแล้วฮะ ด้านโน้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะฮะพลู ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนเดิมฮะมะเขือกับฟักทองฮะ เมื่อวานก็ได้ใส่ปุ๋ยหมักกับแม่ฮะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นฟักทองนะฮะ ส่วนผักหวานก็ก่อนหน้านี้ก็เริ่มตัดไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาเป็นยอดยอดเขียวๆอ่อนๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมะเขือพันธุ์อะไร คล้ายๆมะเขือเทศราชินีครับพี่ๆนี่ฮะมีอยู่ประมาณสักกี่ต้นไม่รู้เนี่ย สี่ห้าหกต้นนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้ฮะเนี่ย มีลูกเดียวอยู่โดดๆฮะ ที่เป็นลูกใหญ่นะฮะ ส่วนลูกเล็กก็มีไม่กี่ลูกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว แต่ปีนี้ไม่ได้กินลูกเลยฮะ ไม่ออกลูกเลยครับพี่ๆ อันนี้ ที่แม่พูดอ่ะ อันนี้นะฮะ ผมว่า แกบอกว่าเป็นส้ม เขาเรียกอะไร ผักเสี้ยนเปล่าฮะ อันนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะฮะ อันนี้ก็คือผักขะแยง นะฮะ ชอบอยู่ที่แฉะๆตามร่องน้ำอย่างเงี้ยครับ ด้านโน้นก็ ตัดไปขายแล้วฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีช่อฮะเนี่ยฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแตงฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแตงกวาหรือแตงล้านนะพี่ๆ แล้วก็ผมกำลัง เพาะกล้าเรดโอ๊กอยู่นะพี่ๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่า จะได้ปลูกไหม เนี่ยฮะ มันก็โตอยู่ประมาณนี้นะฮะ แต่มันก็มีตายบ้าง อันนี้ผมปลูกห้าสิบหลุมนะพี่ๆ อันนี้เป็นถาดเพาะกล้า ก็ขึ้น ขึ้นไม่ครบทุกหลุมนะพี่ๆ เนี่ยจะประมาณนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าโต โตกว่านี้แล้วเอาไปลงกระถางแล้ว ผักเนี่ยมันจะรอดไหม หรือมันจะยังไง เดี๋ยวถ้ามันยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะพี่ๆ นี่ฮะ แสงแดดขึ้นแล้วฮะ ก็บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้พี่ๆ อากาศเย็นฮะ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่ๆ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ